พี่นัททางนี้ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
แหมหนูรับปริญญาทั้งทีมีเหรอที่พี่จะพลาด
กว่าจะได้ปริญญาใบนี้มานะพี่ เรียนทั้งหนักแล้วก็ทุ่มเทมาก
พี่ว่ามาถ่ายรูปกันดีกว่า
มาพี่
เพราะธนาคารกสิกรไทยรู้ดีว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของอนาคต เราจึงได้สนับสนุนเรื่องการศึกษาด้วยบัตรเครดิตร่วมกสิกรไทย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาที่สามารถอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ปกครอง เพื่อความก้าวหน้าและความสำเร็จให้กับบุตรหลานที่คุณรักครับ บัตรเครดิตร่วม CGA SFT กสิกรไทย เป็นบัตรเครดิตร่วมระหว่างธนาคารกสิกรไทย และสถาบันการศึกษาในเครือเซนต์คาเบรียล อัสสัมชัญ และซาลิเซียน ที่ให้สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ปกครอง ในการชำระค่าเล่าเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมจนถึงมัธยมศึกษา โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม สามารถแบ่งชำระค่าเล่าเรียน 3 งวดหรือ 6 งวด โดยไม่มีดอกเบี้ย พร้อมบัตรเครดิตร่วมธรรมศาสตร์กสิกรไทยสำหรับผู้ปกครอง นักศึกษา อาจารย์ หรือศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ให้สิทธิประโยชน์ในการชำระค่าหน่วยกิตในระดับอุดมศึกษา โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม
ครับในเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ธนาคารกสิกรไทยได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการศึกษาในประเทศไทย โดยการออกบัตรเครดิตร่วมเซนต์คาเบรียลไซเลเซียนและบัตรเครดิตร่วมธรรมศาสตร์ เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการเคียงคู่ความสำเร็จของคุณ และคนที่คุณรักครับ
บัตรเครดิตร่วมกสิกรไทย เต็มที่กับการเรียนรู้สู่เป้าหมายของชีวิตคุณ สมัครวันนี้ บินไปไหนก็ได้กับ Air Asia โทร 02 888 8888